ว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญครับเป็นที่ตัดหัวคน คนในที่นี้หมายถึงคนกบฏคนอะไรเอามาขังไว้ในค่าย และที่นี่เป็นที่ศรียาแตกแล้วทำอะไร ก็เป็นที่จับเจ้านายไว้เป็นตัวประกัน สองก็คือ เก็บรวบรวมทรัพย์สินเงินทองสมบัติ เอามาเก็บ คือกรุงแตกเนี่ยส่วนหนึ่งถูกต้อนไปแล้ว แต่ สุกี้พระนายกองเนี่ยเป็นผู้ลังเมือง ให้เฝ้าสมบัติคอยเก็บตงเก็บตก ของที่ยังเก็บไปไม่หมดเอามาไว้ตรงนี้ก็ถามว่าพระเจ้าตากสินกู้ชาติที่ค่ายโพธิ์สามต้นที่แปลงนี้ถูกขุด เป็นบ่อน้ำนอกจากตักหน้าดินไปแล้วถูกขุด ดินกลางทุ่งเนี่ยเป็นบ่อน้ำ พอดีอัศจรรย์ตรงต้นข่อยที่เรานั่งกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เกิด วิญญาณอภินิหารก็คือ แมคโครที่ จอดอยู่ตรงนี้ สตาร์ทไม่ติดเกิดไฟลุกไหม้ และน้ำออกเป็นสีเลือด ค่าย ตั้งของนักรบในค่ายมีอะไรบ้างนี่คือค่ายที่ใกล้พระนครกรุงศรีอยุธยา เพียงแค่พายเรือ1 ชั่วโมง เนี่ยลงไปที่ใต้เนี่ยครับกรุงศรีอยุธยา
ค่ายโพสามต้นเดิมทีก็จะมีเป็นกำแพงสี่เหลี่ยม
เป็นรากฐานก็อาจจะเป็นอาคารที่พักของ เขาเรียกอะไรนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่มาควบคุม สองก็สันนิษฐานว่าจะมีวัดในค่ายแต่ละที่เขาจะมีพระสงฆ์นะครับและในนี้ก็จะเป็นที่จะเก็บของ ก็เป็นทีมดาบเก็บอาวุธเก็บปืนใหญ่เก็บดินปืน มันก็จะต้องมีอาคารที่มั่นคงถาวรแต่ในภาพรวมที่จริงคำว่าค่ายในสมัยยานนั้นเนี่ยเขาจะทำด้วยไม้ไผ่ปักต้นไม้เอาไว้เป็นเชิงเทินไว้เป็นเพื่อป้องกัน
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ฮัลโหล
นี่คือฐานกำแพงซากอิฐ
ใช่
ที่เป็นค่ายของโพสาม
มอญที่ไปอาศัยตรงเนี้ย ใน ตามประวัติคือเจ้าของคนที่เนี่ยและตอนหลัง พม่าก็ให้มอบหมายให้เป็นคนดูแลค่ายนี้ เดิมน่าจะเป็นพื้นที่ของคนมอญคนไทย
ครับ
นะฮะที่เป็น อย่างที่คุณข่าวว่าคือเป็น ด่านสำหรับดูแลในเรื่องของทางทิศเหนือของอยุธยา
การค้าขายความเป็นอยู่ยามมีข้าศึกมาประชิดที่นี่ก็จะต้องตักตุนเสบียงเพื่อไม่ไปรบกวนในเมืองก็ต้องมีประชาชนทหารเข้าเวรยามคอยดูแลรัศมีตั้งหอรบขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นด้านทิศเหนือของกรุงศรีอยุธยาและติดกับแม่น้ำค่ายโพสามต้น ตรงนี้จะไม่ใช้คำว่าทุ่งเขาใช้คำว่าค่ายดังนั้นค่ายประตูหอรบเนี่ยนอกจากในตัวเมืองแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเป็นค่ายรบ ที่ยิ่งใหญ่ มีทั้งทหารม้าทหารช้าง มีทั้งไพร่พลชาวมอญชาวต่างประเทศที่เป็นอาสาทำไมเรียกว่าค่ายประการที่หนึ่ง อยู่เหนือพระนครต้องคอยกันพื้นที่โดยรอบถ้าเดี๋ยว ยามหน้าน้ำนี่ก็ทำนา ยามมีศึกรบตั้งคูค่ายคูค่ายของสมัยอยุธยานั้นเนี่ยหนึ่งเขาใช้ไม้ตั้งเป็นระเนียด เอาไม้ไผ่ตั้งที่เราเห็นค่าย เหมือนภาพยนตร์บางระจันนะแต่ส่วนหนึ่งก็จะต้องมีตำหนัก มีที่พักของ แม่ทัพเสร็จแล้วก็ต้องมีวัด แต่ตรงนี้ที่ผมบอกว่าเป็นค่ายที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เฉพาะในสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราชเท่านั้น แต่เป็นค่าย ที่ตั้งมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วค่ายแต่ละค่ายในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นไม่ได้ไปเพื่อป้องกันรบอย่างเดียว ยามสงบศึกเนี่ยก็เป็นที่ตั้ง ไว้สำหรับกองทัพรวบรวม ข้าวและสินค้าและคือความปลอดภัย ค่ายนี้ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำลพบุรี ตอนนี้ค่ายผสมต้นปัจจุบันที่ผมนั่งอยู่ทางนี้ทางด้านผมชี้ไปเนี่ยคือทางทิศตะวันออกในทิศเหนือทางด้านทิศตะวันออกนั่นคือแม่น้ำลพบุรี เขาเรียกว่าลพบุรีเดิม คือในสมัยหลังจาก กรุงศรีอยุธยาไปแล้วเนี่ย หลังจากพระเจ้าตากสินกอบกู้เอกราชแล้วเนี่ยแม่น้ำลพบุรีเปลี่ยนเส้นทางเดิน ทำให้คูคลองนั้นตื้นตันไปแล้วก็มายุคหลังๆเนี่ยก็มาทำประตูน้ำปิดทำให้ไม่เห็นสภาพของแม่น้ำลพบุรีเรียนอย่างนี้ครับพระเจ้าตากสินออกจากกรุงศรีอยุธยาไปเนี่ยใช้เส้นทางทิศตะวันออกคือออกจากคลองกระมังวัดพิชัยสงครามมุ่งสู่โพสาวหาร นู่นละครับออกไปนครนายก ปราจีนไปถึง ทัพพยาชลบุรีไประยองจันทร์พอท่านไป ปราบเมืองจันทร์เรียบร้อยแล้วท่านขนกองทัพเรือมาครับ พาย เลียบชายฝั่งทะเลเข้าอ่าวไทย เข้ามากรุงเทพเข้ามานนทบุรีปทุมธานี ผมสันนิษฐานว่าท่านเข้ามาเนี่ยก่อน ช่วงนั้นน้ำเยอะ ก็คือท่านเข้ามา ปล้นค่ายที่นี่ประมาณสิ้น 28 ธันวาคม ช่วงนั้นน้ำยังเต็มท้องทุ่งอยุธยาท่านพายลัดตรงมาเลยครับ จากบางไทรเนี่ยนะครับ วิ่งลัดกลางทุ่งมาเลยแล้วก็ผ่านกรุงศรีอยุธยาเข้าสู่แม่น้ำลพบุรีเดิมเข้ามาปล้นค่ายนี่นะครับอาแซวุ่นกี้ตรงเนี้ย ตัดคอ ตรงนี้เลยเป็นที่มาของคำว่าค่ายโพธิ์สามต้นที่ยิ่งใหญ่เพราะมหาราชกู้แผ่นดินนามว่าพระเจ้าตากสินมหาราชที่นี่เห็นลุงนนท์ถามว่าหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วทำอะไร ก็เป็นที่จับเจ้านายไว้เป็นตัวประกัน สองก็คือ เก็บรวบรวมทรัพย์สินเงินทองสมบัติ เอามาเก็บคือกรุงแตกเนี่ยส่วนหนึ่งถูกต้อนไปแล้ว แต่ สุกี้พระนายกองเนี่ยเป็นผู้ล้างเมืองให้เฝ้าสมบัติคอยเก็บตงเก็บตก ของที่ยังเก็บไปไม่หมดเอามาไว้ตรงนี้ ดังนั้นก็มีทหารส่วนหนึ่งอยู่ พระเจ้าตากก็รู้กันขนมา ก็ไม่เป็นหลักหมื่นหลักพันหลักนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่ประวัติศาสตร์พอการเวลาเปลี่ยนไปหลายคนก็ถามว่าพระเจ้าตากสินกู้ชาติที่ค่ายโพธิ์สามต้น พอเรามีการออกโฉนดที่ดินตั้งสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ดินก็เปลี่ยนมือผมเคยเล่าให้ลุงนนท์ฟังแล้วว่าคนอยุธยาโดยจะพื้นเพช่วงนี้โบราณเขาขุดหน้าดินไปทำอิฐมอญเนี่ยทั้งจังหวัดเลยเนี่ย ดังนั้น สภาพของ ดินมันก็เปลี่ยนไปอีกส่วนหนึ่ง มีการนำอิฐจากค่ายโพธิ์สามต้นเนี่ยออกไปจากทุ่งนาอาจจะไปสร้างวัด แถวนี้หรือที่ไหนเพราะสภาพทั่วไปก็เป็นป่าละเมาะเป็นทุ่งนา ก็มีอยู่ยุคหนึ่งนะครับก็เรียนว่าผมกำลังพูดพัฒนาการมาจากค่ายโพธิ์สามต้นสมัย พระเจ้าตากสินแล้วเมืองก็ล้าง รัชกาลที่หนึ่งทรงไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็มีการมานำอิฐจากกรุงศรีอยุธยาไปสร้างกรุงเทพเสร็จแล้วค่ายโพธิ์สามต้นก็ทิ้งล้างไว้ แต่กลิ่นอายชาวบ้านยังเรียกบ้านหัวค่ายค่ายโพธิ์สามต้นบ้านโพหอมวัดม่วง ซึ่งเดี๋ยวผมจะพา ลุงนนท์ไปถ่ายวัดม่วงนี่ก็เป็นที่ชุมชนของชาวจีนก็คือแม่น้ำลพบุรีเดิมนี่แหละเป็นที่ค้าขายขนข้าวไปขายกรุงเทพแต่พอการเวลา200ปีวันนี้255ปีค่ายโพธิ์สามต้นพอกลับมามองที่แปลงนี้ถูกขุด เป็นบ่อน้ำนอกจากตักหน้าดินไปแล้วถูกขุด ดินกลางทุ่งเนี่ย เป็นบ่อน้ำ พอดีอัศจรรย์ตรงต้นข่อยที่เรานั่งกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเกิด วิญญาณอภินิหารก็คือ แมคโครที่ จอดอยู่ตรงนี้ สตาร์ทไม่ติดเกิดไฟลุกไหม้ และน้ำออกเป็นสีเลือด เป็นที่ยำเกรงเป็นและพูด เป็นที่ล่ำลือ ก็เลยไม่มีการขุดดินต่อ เลยต้องคงไว้อย่างนี้ จนวันดีคืนดีมิติที่6วิญญาณของเหล่าทหารก็ไปทำให้เหล่าทหารเมื่อชาติภพที่แล้วรู้ ก็มีการนัดรวมกัน จากที่แปลงแรกซื้อคืน5 ไร่ ทุกคนก็มีความฝันเห็นทุกคนมีจิตปฏิพัทธ์รวมเงินคนละแสนสองแสน5 ราย ได้5 ไร่แต่ที่ได้ถูกเปลี่ยนไปวันดีคืนดีก็มีประชาชนหลายคนมาซื้อที่แปลงนี้แต่หลายกลุ่มหลายก้อนแต่วันนี้ผมก็ต้องบอกว่าขอพลังจิตของพระเจ้าตากสินต้องดลจิตดลใจให้กับ ราษฎรและคนไทย มารวมใจกันรวมแผ่นดินแปลงนี้จะมากน้อยเท่าไหร่บริเวณนี้นะครับยาวครับมีวัดค่ายพระเจ้าตากหัวค่าย เนินออกไปก็เป็นวัดโพหอมซึ่งพื้นที่นี้จะเลียบกับแม่น้ำลพบุรี ให้กลับมาเป็นอนุสรณ์สถานที่พระเจ้าตากสินกู้ชาติดังนั้นตรงนี้เป็นค่าย ตั้งของนักรบในค่ายมีอะไรมั่งสำคัญต้องมีที่พักของเจ้านายสองก็ต้องมีคุกสามก็ต้องมีพระสงฆ์ให้ความรู้สามในนั้นจะมีเนี่ยที่ประกอบอาหารเป็นที่สต็อกสโตร์และเป็นที่ฝึกนักรบ และประกอบไปด้วยเสกเลขยันคาถาอาคมอาบน้ำแร่แช่น้ำว่านที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญครับเป็นที่ตัดหัวคน คนในที่นี้หมายถึงคนกบฏคนอะไรเอามาขังไว้ในค่ายและที่นี่เป็นที่ฝึกรบ ชายชาติทหารอย่างลุงนนท์จะรู้ในค่ายมีอะไรล่ะก็มีทั้งคลังแสงมีทั้งอาวุธ ในกองพลเรามีกี่คนล่ะมันก็ต้องมีสต็อกของสินค้าเหล่านี้หนึ่งเอาไว้เพื่อความมั่นคงสอง ก็ไว้ปกป้องพระนคร นี่คือค่ายที่ใกล้พระนครกรุงศรีอยุธยา เพียงแค่พายเรือ1 ชั่วโมง เนี่ยลงไปทิศใต้เนี่ยครับกรุงศรีอยุธยาเราดังนั้นคำว่าค่ายปัจจุบันทหารก็ยังใช้อยู่ก็จะอยู่ตามหัวเมืองเพื่อเป็นการสกัดเส้นทางของอริราชศัตรูดังนั้นค่ายโพธิ์สามต้นตรงนี้จึงเป็นค่ายที่ควรได้รับการรื้อฟื้นกลับมาให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็นถึงความสำคัญว่าที่นี่แหละเป็นที่จับเฉลยจับเจ้านายเป็นที่รวบรวมก่อนที่บรรพบุรุษเราจะเดินทางไปเป็นเฉลยที่ประเทศครับพอดีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอลงกตท่านได้จัดสร้างรูปพระเจ้าตากสิน ทรงม้าเท่ากับวงเวียนใหญ่ จะอัญเชิญมาประดิษฐานชั่วคราวเพื่อให้พี่น้องชาวไทยและชาวอยุธยาได้สักการะดังนั้นวันนั้นเราก็จะเห็นตอนนี้เจ้าหน้าที่ชมรม ค่ายโพธิ์สามต้นส่วนราชการอบต.กำลังปรับภูมิทัศน์แล้วก็คาดว่าวันศุกร์วันเสาร์นี้จะไปกราบเรียนท่านเจ้าคุณอลงกตเป็นการอัญเชิญพระรูปมาแล้วก็ จะได้ประชาสัมพันธ์ก็คืออยากจะให้ทุกคนรู้จักสำนึกรักบ้านเกิดแล้วก็รู้จัก รักค่ายโพธิ์สามต้นโดยเฉพาะคนอยุธยาและคนไทยที่สายนับถือบูชาพระเจ้าตากสินก็อยากจะเรียนเชิญให้มาสักการะมาดูแผ่นดินแปลงนี้ซึ่งจากสนามรบมาเป็นบ่อน้ำแล้ววันนี้บรรพบุรุษหรือคนปัจจุบันก็ช่วยกันอนุรักษ์ กีดกันกันไว้แล้ววันนี้ก็มีการสร้าง ตำหนักเล็กๆไว้เพื่อให้พวกเราได้มากราบไหว้และก็นึกถึงแผ่นดินที่เคยที่พระมหากษัตริย์กู้ชาติ
คุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่สุด ใน ที่เขาทำมาเขาขุด ไปขุดมามาเจอตรงเจออะไรต่ออะไร
อ๋อเหรอครับ
เจอดาบเจออะไร พอขุดมาถึงตรงนี้ รถเสีย ซ่อมขึ้นมาปุ๊บ ขุดไป ไฟไหม้รถเลยไฟไหม้รถ
ขุดสระอยู่ดีๆไฟไหม้รถแมคโคร
ขุดดีไฟไหม้รถ
อ๋อ
ทีนี้เอารถคันใหม่มาก็ขุดไม่ได้อีก ก็เลยต้องเลิกขุดก็ต้องเหลืออยู่แค่นี้
ครับ
นี่เขาก็เลยมาตั้งศาล อันแรกเลยเนี่ย
ครับ
ตั้งศาลพระเจ้าตากสินอันแรก
อืม
ไอ้ที่ท่านประทับอยู่นี่
ครับผม
เนี่ยก็เหลืออยู่เกาะอยู่แค่นี้ไม่งั้นเขาขุดหมดแล้วแถวเนี้ย
อ๋อ ผมทราบว่าตอนที่ขุดเนี่ยเห็นบอกว่าสระเนี่ยน้ำออกมาเป็นสีแดงนะฮะ
เขาขุดใช่
เห็นว่าออกมาเป็นคล้ายกับเลือด
ตอนที่เขาขุดผมไม่รู้จักผมไม่เห็นแต่ที่เขาเล่าว่าเนี่ย
อ๋อ
คือคนทั้งหลายในหมู่บ้านแถวเนี้ยผมไม่ใช่คนที่นี่นะ
ครับ
ผมเป็นคนอุบลนะ
อ๋อคนอุบล
ผมมาเป็นเขย
อ๋อ
ตำบลโพธิ์สามต้นเนี่ย
ครับ
แต่นี่ผมเป็นคนที่ มีจิตใจที่ ยังไง อ่ะ เขาก็ไว้ใจผมไม่เพราะผมมีเครื่องจักรพวกนี้ของผมทั้งหมด
อืม
ให้ผมมาช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ทำอะไรต่ออะไรเขาก็เลยเรียกผมมาเป็นกรรมการค่ายก็คือ
ครับ
มันก็มีอยู่ว่านี่แหละที่เขารถไฟไหม้รถทำยังไงก็ทำขุดไม่ได้ทำยังไงขุดไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องเลิกไปก็เลยเหลืออยู่แค่นี้
แล้วคนขับ แมคโครหรือว่าคนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนไม่
ไม่ได้เสียชีวิตไม่อะไรใช่ไหม
เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าไฟมันไหม้รถมันทำไม่ได้
แต่ อืม
ซ่อมขึ้นมาเดี๋ยวก็เสียอีกแล้ว
อืม
ก็เลยทำอะไรไม่ได้
เจอดาบโบราณนี่เยอะไหมฮะ
เจอดาบโบราณเยอะเขาก็เอาไปกัน
ครับ เอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมฮะ
เขาไปไว้ที่ไหนผมไม่รู้ว่าช่วงนั้นผมไม่ได้เข้ามาในนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืมแต่เจออยู่ในบริเวณนี้
นี่เปล่าเจ้าเก่า
นะบริเวณนี้เลยโอ้ แล้ว มีใคร มาเคยเจอ สิ่งลี้ลับอะไรไหมที่นี่
ผมก็เขาบอกว่าผีดุที่สุดแต่ตรงเนี้ยคอยคู่เขาเรียกคอยคู่นี่ จะเป็นผีหรือเป็นอะไรไม่รู้เขาบอกว่าถ้าเดินเดินมา จะโดดตุ้มลงมา
ฮะ โอ้ขนคิงลุกเลย
คนที่เขาหาปูหาปลาตามแถวนี้เขาไม่ค่อยอยากมาใกล้แถวนี้หรอก
อ๋อเพราะว่ามีสิ่งลี้ลับมี
มีสิ่งลี้ลับมีอะไรต่ออะไรอยู่อันนี้เขาเล่าให้ผมฟังผมก็ไม่
ครับ
ที่ได้ดาบมีที่ได้ดาบเนี่ยมีตำหนักเล็กตำหนักเดียว
ค่อยรู้ว่า
อ๋อตำหนักทางด้านนู้น
ครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้สร้าง
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็สร้างนานหรือยังครับ
ตอนนี้ก็